เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สินำเสนอเมนู ต้มปลาคอพี่น้อง ต้มปลาคอใหญ่ สดๆเลยนี่ ต้มปลาคอใหญ่พี่น้อง คิดจะนี่ก็เครื่องเคียงก็มีผักชีลาวบ้านเฮาล่ะ เครื่องเคียงก็บ่ได้มีหยังมากมายต้มแบบบ้านๆต้มแบบ พื้นบ้านเลยพี่น้องต้ม <laughs> ต้มกินเอง บ่ได้ รีวิวบ่ได้หยังเลยต้มกินแซ่บๆเนี่ยพี่น้อง เนี่ย ใส่ผักชีลาว แล้วบางคนอาจจะใช้ อันนี้นำหรือเปล่านี่ ผักติ๋วผักเตี๋ยวใส่ให้มันขมอำลำ หามาเบิ่งกันให้พี่น้อง หน้าตามันสิเป็นจั่งใดโอ้ยปลาคอใหญ่นานๆสิได้กินเทื่อหนึ่ง ต้มปลาคอพี่น้องต้มปลาคอ โอเคครับ โอเคพี่น้องไฟพร้อมแล้ว ไฟแบบบ้านๆบ่มีเตาแก๊สแล้ว ดังกันแบบบ้านๆนี่แหละ
ตะไคร้ ใบมะกรูดสักหน่อย ใส่หอมๆพี่น้อง
อืม ปลาคือแกงปลา
เอาเกลือ ขาดบ่ได้คือกัน โอ้ นี่มันสูตรบ้านเฮาเลยสูตร
โอเค
เอาไปต่อไปค่ะลูกโดดเด้อพี่น้องโอ้สูตรบ้านของเราพี่น้อง
อะไรต่อเลย
เอาบวงมาให้หมอ
หาบวงอีกกันพอคั่วกันลืมหอดบวงว่าเลยโอ้ย
ใส่นัวนะ อืม โอ้ย สินัวปลาร้าเด้อบัดนี้ เฮ้ยหมอ สูตรเด็ดให้หมอ เอา สักหน่อยเนาะ เป็นสูตรไอ้เฉพาะตัวโอ้ยเนาะ อ่ะ
เอาโอเค
ไป เดือดแล้วครับพี่น้องเดือดแล้วบัดนี้ใส่ปลาบัดนี้
อ้าว เดือดแล้วเดือดแล้ว
อืม อืมปลาคอใหญ่พี่น้อง โอ้พี่น้องบ่ทันเว้ยบ่ทันใจ <laughs> ฮะ รอจักหน่อยรอจักหน่อย
อาจักหน่อย
อืมพี่น้องเลย โอ้ย
อืม
อำลำเลยสีสันเลยเนาะ
สีสันหน้าตาอำลำ ต้มปลาคอใส่
โอ้ย
ผักชีลาวบ้านเฮาแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ
บาดเลย โอ้ยใส่ขอซิมน้ำมันก่อน
อือหือ
เพราะว่าใส่ปลาแดกพ่ออยู่บ่พี่น้อง ใส่น้ำปลาไปแล้วล่ะ
โอเคบ่
ป่ะ
แซ่บหลาย
โอเคอยู่ อืม อืมพี่น้อง
โอ้ยนี่แหละตอน
โอ้ยพี่น้อง
เห็นเนื้อเห็น ตอนแบบจ้าๆเลยเนี่ยพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องพี่น้อง
อืม
มันแซ่บครับปะอืมพี่น้อง
ปลาคอวังโลกว่า
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องโอ้
นี่ครับบังบังเลย
หากินยากหากินยากหากินยาก
สูตรอีสานต้องสูตรนครนมต้องเอาตะไคร้ก่อนนี้ไง
<laughs>
อืมพี่น้องอันนี้หางมันเด้อนี่หางมัน
อื ม
อืมพี่น้อง
เอาละ
ใส่จาน
ได้การ มื้อนี้บ่าวนครมนนมบ่โซหน้าโซตาเด้อมื้อนี้
ครับผม รู้สึกว่าบ่ค่อยรอนะครับพี่น้อง
พอดีพอดีพอดีเมื่อยติ
<laughs> เริ่มเทาครับเริ่มเทา
มื้อนี้เมื่อยอยากให้เห็น สีสันของ อาหารเต็มๆมื้อนี้
แม่นแม่นครับพี่น้องโอ้ยพี่น้อง โอ้ยเขาที่มาไล่ตัวนี้นี่เด้อตบประคอ นี่ครับ อือหือ ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
โอ้ มาหอดแล้ว